ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ FC และก็ท่านผู้ชมนะครับ ที่เข้ามาชมในช่องของ@ทวีศรีมูลนะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ดีมีประโยชน์นะครับ ที่แอดได้มาฝากนะครับ อีกเรื่องเล่าหนึ่งนะครับ แล้วคลิปนี้ตอนท้ายๆนะครับ เดี๋ยวแอดซิมา บอก เรื่องอีกเรื่องหนึ่งนะครับอย่าเฝ้าปิดคลิปไปใดนะครับ เพราะว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเผาถ่านครับ คลิปนี้ แอดอยากจะบอกว่านะครับ คนเผาถ่านแบบ แอดนี่นะครับ หรือว่าแบบเพื่อนๆที่เข้ามาชมหรือว่า FC นะครับ สิ่งหนึ่งที่ว่า อย่ามองข้ามนะครับ ก็คือสุขภาพนะครับ สุขภาพคนเฮานี่สำคัญที่สุดนะครับ ในชีวิตของตัวเฮาเองเลยนะครับ เพราะว่า ถ้าเฮาบ่ดูแลสุขภาพตัวเองนี่ ก็บ่มีไผสิดูแลให้เฮาได้นะครับ นอกจากเฮาสิดูแลเอาเองนะครับ อันนี้แอดก็เลยมาบอกนะครับ วิธีการดูแลของแอดก็คือนะครับ สมมุติว่า เดี๋ยวเอาเรื่องของทั่วไปก่อนนะครับ ชีวิตของคนเผาถ่านของเฮานี่นะครับ เป็นอาชีพนะครับ ที่ว่า อิสระพอสมควรนะครับ เฮาสิแบ่งเวลานะครับ แบบใดก็ได้นะครับ ให้กับตัวเองนะครับ เพราะว่าบ่มีไผกำหนดนะครับ แล้วที่นี่แอดแบ่งเวลาก็คือตอนเช้านะครับแอดสิลุกแต่เช้านะครับถ้ามีเวลานะครับ เรื่องสำคัญที่สุดก็คือแอดสิมาดูแลสุขภาพก็คือมาออกกำลังกายนะครับ เพื่อเช็คอีหยังได้เช็คปอดนะครับ เช็คหัวใจเช็คร่างกายเฮาเพราะว่าเฮาเฮ็ดงานกับฝุ่นละอองนะครับ ต่างๆนานานะครับแอดมีเวลาการออกกำลังกายที่ดีที่สุดก็คือการแล่นนะครับแล่น สถานที่แล่นของแอดก็คือหลีกเลี่ยงบนถนนนะครับ ที่มีรถล่านะครับ แอดก็ สิเลือกเอาสถานที่ราชการนะครับ ที่เพิ่นเปิดให้ ประชาชนเข้าไปบริการนะครับ หรือว่าสถานที่ว่า เป็นที่โล่งแจ้งนะครับ ที่บ่มีรถล่าแล้วก็สามารถออกกำลังกายได้นะครับ อันนี้ก็หลีกเลี่ยงเรื่องอุบัติเหตุนะครับ แล้วก็สบายใจเวลาเฮาแล่นนะครับ แล้วที่นี่ วกเข้ามาเรื่องการออกกำลังกายนะครับ การออกกำลังกายที่เป็นเรื่องที่ดีที่สุดนะครับ เพราะว่า โรคภัยไข้เจ็บเฮากะ สิบ่มีนะครับร่างกายเฮาแข็งแรงเฮาสร้างภูมิคุ้มกันนะครับ หลายๆอย่างนะครับโรคหัวใจโรคความดันนะครับ โรค เกี่ยวกับ ทางลมหายใจนะครับโรคปอดต่างๆนะครับ เพราะว่าเฮาเฮ็ดงานกับฝุ่นละอองเฮาก็ต้อง มา ล้างนะครับคล้ายๆว่ามาเช็คร่างกายคือการออกกำลังกายนะครับแอดสิเฮ็ดประจำนะครับ แล้วทีนี้มันมีประโยชน์นะครับก็คือถ้าเฮาออกกำลังกายแล้วนะครับเฮาก็สิมั่นใจว่าตัวเองนะ ร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์แล้วเฮาก็เฮ็ดงานไปแล้วก็เฮ็ดให้กล้ามเนื้อของเฮานะครับ แข็งแรงนะครับแข็งแรงนะครับ บ่คล้ายๆว่าถ้าเฮาบ่ออกกำลังกายนี่กล้ามเนื้อเฮาบ่ค่อยได้ยืดหยุ่นนะครับ เฮาเฮ็ดแต่งานนะครับการทำงานกับการออกกำลังกายบ่คือกันนะครับการทำงานคือการแบกหามนะครับ แล้วก็ ต่างๆนะครับเกี่ยวกับการทำงานนะครับแต่ว่าการออกกำลังกายนี่เป็นการเคลื่อนไหวที่ว่า มีภายใต้จิตใจของอารมณ์อีกอย่างหนึ่งนะครับ การออกกำลังกายของแอดก็หลายๆอย่างนะครับร่วมกันนะครับ เฮ็ดไปเรื่อยๆนะครับแล้วแต่เฮาสิเฮ็ดนะครับเพราะว่าเฮากำหนดเองนะครับ ก็ ขอให้ FC นะครับหรือว่าท่านผู้ชมนะครับเพื่อนๆที่เข้ามาชมในช่องนะครับก็ ขอให้ลองไปคิดเบิ่งนะครับถ้ามีเวลาก็แบ่งเวลาในส่วนนี้นะครับ มาดูแลตัวเองนะครับเพราะว่าร่างกายเฮาก็อายุเพิ่มขึ้นมากทุกวันนะครับแล้วก็ สิ่งเหล่านี้บ่มีไผสิมอบให้เฮานอกจากเฮาสิมอบให้เองนะครับ ต้องเอาเวลามามอบให้ร่างกายของเฮานะครับแล้วร่างกายเฮาก็ จะแข็งแรงนะครับดีกว่าที่ว่าเฮาปล่อยไปนะครับไปเรื่อยๆเรื่อยๆว่าบ่มีเวลาให้กับตัวเองแล้วมันจะสายเกินไปนะครับ แล้วมันจะสายนะครับถ้าเฮาบ่รีบ ครับสำหรับท้ายคลิปนี้ที่ว่าแอดสิเอาเรื่องมาบอกก็คือ เมื่อวานนี้แอด เอาท่อแกนกลางไม้นะครับ คือท่อประปานะครับไปเผานะครับ ปกติแล้ว การเผาท่อประปาครั้งแรกนะครับ จะเกิดขึ้นกับแอดประจำนะครับก็คือ นะครับจะมีควันพวยพุ่งออกมาตอนไม้คายแก๊ส 100% นะครับ ตอนไม้คายแก๊ส 100% จะมีควัน พุ่งออกมาพร้อมกับแก๊สนะครับ อันนี้บ่ต้องตกใจนะครับสิกินเวลาอยู่ประมาณชั่วโมงหนึ่งถึง2 ชั่วโมงนะครับ ถ้า ถัง เผาถ่านเฮาอยู่ในที่โล่งแจ้งปล่อยแก๊สขึ้นไปปกติจะบ่ค่อยเห็นนะครับแต่ว่าถ้าเกิด เฮ็ดแบบแอดมันจะ เห็นได้ชัดเจนนะครับเอาเหล็กเอาแผ่นโลหะไปบังมันจะมีควันออกนะครับบ่ต้องตกใจนะครับเฮาเผาไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็หายนะครับ อันนี้เป็น อีกอย่างหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งที่นำมาบอกนะครับบ่ต้องตกใจนะครับ บางคนนี่บ่รู้นะครับ ว่าตกใจว่าถังเจ้าของเป็นอีหยังนะครับ บ่เป็นหยังครับ เป็นเพราะว่า ท่อประปามันมีสารบางอย่างเคลือบ เวลามันโดนเผาไหม้ด้วยความร้อนสูงนะครับ มันสิเกิดการไหม้นะครับ แล้วก็มีควันนะครับ ควันบ่แม่นน้อยๆนะครับ ควันออกมาหลายเลยแล้วก็ กลิ่นนั่นสามารถสัมผัสได้ โดยที่ว่าบ่แม่นกลิ่นของ แก๊ส ของไหม้ที่ว่า โดนเผาไหม้นะครับ เป็นกลิ่นของ เอียงจักอย่างนี่แหละแอดก็บ่รู้นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ถ้าเกิดมีประสบการณ์ ทั้งเรื่องนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังนะครับ แล้วก็คอมเมนต์นะครับ เพื่อจะได้เป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชม หรือว่าเพื่อนๆ FC ผู้อื่นนะครับ แล้วก็ต่อสังคมต่อไปนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ แอดก็ขอกราบสวัสดีไปก่อนนะครับ อยู่ดีมีแฮงสุขสุขคนนะครับ สวัสดีครับ